เออ นอนเต็มอิ่มไหมอ่ะ <laughs> นอนเต็มอิ่มไหมล่ะโอ้ หมูเออ เดเดเออหมู หมู เออ <laughs> ไงครับ หลับสบายไหม หลับสบายไหมหมู หมู เออ นอนเต็มอิ่มอารมณ์ดีเนาะ อารมณ์ดีเลยเนอะ ใช่ปะ มองกับป้าเหรอ
ไง
<laughs>
เรื่องไงครับเงย หมูน้อย หมูน้อย
กระดึบกระดึบดิ
หมูน้อย หมูน้อย
เอียงอะหงายเลยไง